สองแสนป่ะปาได้สองแสนนะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นขวานเอ่อ ขวานเอ่อ Illusion บวกสิบเอ็ด สอง step นะครับผม ก็เป็นขวานที่เพื่อนๆ คาดการณ์ว่ามันดีใช่ไหม จริงๆแล้วผมคำนวณให้ตั้งนานแล้วล่ะ คำนวณแล้วก็บอกเพื่อนๆมาหลายหลายไลฟ์แล้วว่ามันไม่ดี <laughs> อ่ะ มาปาให้ดู มันได้แสนหก อืม อันนี้คือขวานเอ่อ Avenger เอ้ยไม่ใช่ขวาน Illusion นะครับ ก็เบากว่าประมาณ สี่ร้อย สี่ สี่สิบ เค ไม่ใช่ สี่ร้อย เค เบากว่า สี่สิบ เค อันนี้เบากว่า สี่สิบ เค นะครับ แล้วก็ อ้าว มันมี มันมีรองเท้าด้วยนี่ อ่ะ ใส่รองเท้าบวกสิบเอ็ดครับ เปลี่ยนจากรองเท้า อ่า รองเท้า Temp อี เอ นะ Temp Strength อี เอ มาเป็นรองเท้าเซตมัน อ่า เป็น ร้อยเจ็ดห้า แรงสุดตอนนี้คือ ร้อยเจ็ดห้า ก็แรงขึ้นไปอีกหมื่นหนึ่ง หมื่นเศษเศษ หมื่นสอง ประมาณ หมื่นสอง อันนี้ก็คือคู่รองเท้าแล้วนะครับ อ่า ใช้รองเท้าเก่า อ่ะ แรงขึ้นอีกประมาณ หมื่นสอง ใส่คู่รองเท้า เอ้า แล้วมันจะดียังไงในเมื่อมันแพ้ Avenger ก็ข้อดีของมันก็คือสามารถใส่โล่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นขวานมือเดียวที่แรงที่สุด มันคือขวานมือเดียว เพราะว่าในแพทปัจจุบันขวานมือเดียวที่แรงที่สุดคือ ขวานออก มันคือขวานออก แต่ตอนนี้มีขวานมือเดียวที่แรงที่สุดมาแล้ว ก็คือขวาน Illusion นะครับ ถึงแม้ damage มันจะเบาแต่มันใส่โล่ได้นะ ก็ใช้ได้ในบางกรณี ที่เราอยากจะใช้มันนะฮะ อย่างเช่นลงแลบห้าเป็นต้น เราต้องการโล่ป้องกันแล้วก็กดปาขวานใช่ปะล่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีของมา support ต้องรออนาคตอีกหน่อยนึงที่มันจะมีเอ่อ หิน Mechanic สอง ถ้ามีหิน Mechanic สอง มันจะช่วยลด cooldown แต่เราไม่ได้ใช้หิน Mechanic นะ มันจะเป็นหินส่วนหัวเป็น Master Smith สองอ่ะ ช่วยลด cooldown Axe Boomerang แล้วก็ต้องการ cost อ่า cost skill มันจะเป็นชื่อ Shadow Boomerang เลยอะ cost skill นะครับ ใส่เข้าไปแล้วจะลดอีก ศูนย์จุดห้า มั้ง แล้วมันจะลดหมดเหลือ ศูนย์จุดสอง ผมจำไม่ได้อันไหนลด ศูนย์จุดสาม อันไหนลด ศูนย์จุดห้า นะ แต่รวมแล้วมันจะลดไปเหลือ ศูนย์จุดสอง ก็คือปาได้ ห้า ครั้งต่อวิ ณ ตอนนั้นน่ะ ขวาน Illusion น่าจะได้เอามาใช้เยอะขึ้น แต่ตอนนี้ทำมาก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันยังเบาไป แต่ ที่ที่ test ๆกันอ่ะ เอามาใส่การ์ด Two Howard บวกสิบเอ็ด นะ ปั่น One Hit เอ็น ซี ที ได้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าไอ้ขวานเนี้ยปั่น One Hit เอ็น ซี ที ได้ แต่ก็บอกไว้ก่อนเช่นกันว่า Avenger ก็ทำได้ <laughs> ถ้าเกิดแบบว่า เฮ้ย เราอยากหาอาวุธแบบปั่นทีเดียวจบอ่ะ ก็เอา Avenger มาใส่ Two Howard ก็ได้แล้วไปปั่น เอ็น ซี ที อ่ะ ปึ้งเดียวแตกเลย แต่ว่ามันจะรัวไม่ได้นะ ต้องยอมรับข้อนี้เพราะว่ามันติด cooldown หนึ่งวินาที แต่มันปั่นปึ้งเดียวแตกอ่ะ เออ